ค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมนะคะ อันนี้นุ่นจะมีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด4กองนะคะ แต่ก่อนที่จะให้คุณเลือกเนี่ย เดี๋ยวนุ่นขอนำเสนอนะคะ กันแดดนะคะวิปครีมนะคะ แล้วก็เจลมะขามป้อมสำหรับคนที่นะคะต้องการฟื้นฟูผิวนะคะ มีจุดด่างดำต่างๆนะคะ ชุดนี้นะคะ4ชิ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย4ชิ้นเพียง500บาทนะคะจากปกติ918บาทนะคะ เฉพาะสิ้นวันนี้ถึงสิ้นเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ให้คุณหลับตา แล้วก็อธิษฐานว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหม แล้วลืมตาเลือกกองไพ่ที่มีพลังงานดึงดูดคุณมากที่สุดเลยค่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ นุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะนุ่นมีการเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะใบแรกคุณได้ The Magician Chariot Queen of Pentacles Ten of Wands Hermit Knight of Cups เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมเหรอคะ เขาคนนี้ของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยวุ่นวายกับใครนะคะ เขาจะไม่ค่อยวุ่นวายกับใครและไม่ชอบให้ใครวุ่นวายกับเขามากเกินไปนะคะ เขาเนี่ยอยากจะอยู่ใกล้คุณก็ต่อเมื่อเขาอยากอยู่ใกล้จริงๆ แต่ถ้าเขาไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรหรือไม่ได้พยายามเอาตัวเองมาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย ก็คือให้คุณนะคะ ไม่ต้องพยายามเข้าใกล้ชิดเขานะ ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเก่ง แล้วก็มีความสามารถหลายๆอย่าง แล้วบางครั้งเนี่ยสามารถอ่านใจคุณออกได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเอาชนะใจเขาหรือแบบ เรียนรู้ที่จะรู้จักเขาเนี่ยคุณต้องพยายามนิ่งนะคะนิ่งแล้วก็เป็นตัวของตัวเองก็คือพยายามทำเหมือนสนใจเขาให้น้อยนะคะแต่ถามว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมคือมันเป็นเหมือนกับว่าบางจังหวะบางเวลานะคะ เขาเองก็อยากอยู่ใกล้คุณแต่เขาไม่ชอบให้คุณไปอยู่ใกล้เขา คือเขาจะเอาตัวเองเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเข้าหาเขาอะค่ะคนแบบนี้คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคนเท่านั้นของคุณเนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะว่าเขาจะมีเรื่องอะไรของเขาต้องทำเยอะอาจจะเดินทางบ่อยอาจจะทำงานเยอะบางครั้งโลกส่วนตัวสูงบางทีคุณแบบ ไปพยายามเข้าใกล้เขาในจังหวะที่บางทีเขาเหนื่อยงานแล้วเขาอยากอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเขาอะ ก็กลายเป็นว่าเราเข้าไปผิดจังหวะกลายเป็นเขาหงุดหงิดกลายเป็นน่ารำคาญอีกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาอยากจะเข้าใกล้คุณเขาจะพยายามเข้าหาคุณเองนะเดี๋ยวนุ่นขอเปิดไพ่นางฟ้าให้คุณนะคะ เนี่ยค่ะเพฟูเมทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่เป็นเรื่องสนุกสนานหรืออาจจะแบบเป็นเด็กอะค่ะเหมือนเป็นการวิ่งไล่จับเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ต้องพยายามเข้าใกล้อะค่ะเขามาให้เขาพยายามเข้าใกล้เราเนาะเหมือนแบบมันก็แบบเป็นเรื่องสนุกเหมือนกันนะบางทีอะคุณลองคิดว่าเฮ้ยหาวิธียังไงเขาเข้าใกล้เราดีหรือแบบมีช่วงเว้นระยะห่างเพื่อให้เขาอยากเข้าใกล้เราอะค่ะคือมันเป็นมุมมองที่แบบเป็นความรักที่มันดูเหมือนเด็กมีความสนุกสนานหน่อยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมอยากแต่ไม่ใช่ตลอดเวลานะคะเขาจะอยากอยู่ใกล้คุณก็ต่อเมื่อเขาพยายามเข้าหาคุณเองนะคะคุณไม่ต้องไปพยายามเข้าหาเขาก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์นุ่นมาได้หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ต่อกันที่กองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่กองนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าเป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ถ้าไม่ตรงให้คุณไปเลือกกองใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมนะ ไพ่ที่คุณได้ King of Cups Three of Swords Devil The Empress The World The Lovers ถามว่า คุณที่เลือกไพ่กองนี้ต้องบอกว่ามันมีพลังงานของรักเรา 2-3 คนนะคะเป็นพลังงานของ การหลงไหลที่หรือเป็นการ ความแบบสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นความรักครั้งนี้มีตัวเลือกนะคะมีทางเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขานะคะ เหมือนตัวเขาเองเนี่ยถามว่าสนใจคุณไหมสนใจนะคะแต่เหมือนมันมีติดความสัมพันธ์บางอย่างหรือตัวเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่ก็ได้นะคะหรืออีกกรณีนึงเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นนะคะคุณน่าจะมีใคร อยู่หรือเปล่าหรือคุณอาจจะมีตัวเลือกมากมายนะคะอันนี้มันเป็นไปได้2กรณีนะคะจริงๆอ่ะเขาเองก็สนใจคุณนะคะคุณดูดีคุณดูแบบเลอค่าดูแบบว่ามีความ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งอะค่ะเขารู้สึกชื่นชมชื่นชอบคุณมากๆแล้วก็หลงใหลคุณมากๆด้วยนะคะบางครั้งเนี่ยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยแต่เขาเองเนี่ยก็มีตัวเลือกมีทางเลือกอยู่เช่นกันนะคะ ถามว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยตัวเขาเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมถ้ามีโอกาสเขาก็อยากอยู่ใกล้ๆคุณนะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดนะคะแล้วไม่ได้ดึงดูดแบบธรรมดาด้วยนะดึงดูดทางเพศด้วยอันนี้ถ้าคุณอยู่ใกล้ๆเขาอันนี้คุณจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของ เซ็กนะคะอันนี้คือนุ่นเห็นในไพ่นุ่นก็ขอเตือนเนาะว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบอันนี้คุณต้องดูให้ดีว่าเขาหลงใหลคุณเรื่องเซ็กอย่างเดียวด้วยหรือเปล่าแล้วเขาคิดที่จะสานสัมพันธ์ต่อไหมหลังจากนี้นะคะเพราะมันกลายเป็นเหมือนแบบความสัมพันธ์แบบว่าไม่ได้ชัดเจนนะคะเหมือนเป็นความหลงใหลนะ มากกว่าอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะแล้วคุณเองต้องเช็คด้วยว่าเขาเองเนี่ยนอกจากคุณน่ะเขามีใครอีกไหมคุณเป็นตัวเลือกเขาอ่ะเป็นตัวเลือกที่ อยู่อันดับต้นๆไหมนะคะบางทีเนี่ยเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแล้วก็ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเลือกคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังนะก็สำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยต้องบอกว่า เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหม มันก็อยากแหละค่ะเหมือนกับอยากอยู่ใกล้ๆอยากสัมผัสเรือนร่างคุณนะคะ อันนี้ระวังนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยระวังคุณ มีเกณฑ์ของการตั้งครรภ์แบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดู ไพ่ นางฟ้านะคะจะบอกอะไรนะคะกับคุณ โอ้ฮันนีมูน ไพ่กองนี้ถ้าคุณเป็นแฟนกัน หรือคุณเป็นคนรักกันเนี่ยมันจะได้เปรียบกว่าไพ่กองอื่นๆคือคุณจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละค่ะไปแบบดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ใครที่อยากมีบุตรนะในกรณีที่เป็นแฟนกัน แต่งงานกันต้องการที่จะมีบุตรเนี่ยมีได้เลยเพราะว่าจังหวะดีมากแล้วมีการเกณฑ์ของการตั้งครรภ์ด้วยแต่ถ้าคุณยังไม่ได้มีสถานะเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเพราะบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันจะชวนให้คุณรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศโรแมนติกแล้วมันอาจจะมีการพลาดพลั้งได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะเขาเองเนี่ยก็อยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาหลงไหลคุณหลงไหลคุณแบบ ถอนตัวไม่ขึ้นนะคะ มันเหมือนเป็นความเสน่หาเนาะเหมือนโดนต้องมนจะรู้สึกว่าเหมือนแบบหลงไหลรูปลักษณ์กลิ่นกายของคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์นุ่นมา หรือจะดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ วันนี้นุ่นไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาต่อที่กองที่3นะจ๊ะสำหรับหัวข้อที่ว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมนะคะ อันนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ สำหรับไพ่นะคะนุ่นเปิดไว้แล้ว ขออนุญาตอ่านเลยแล้วกันเนาะไพ่ที่คุณได้นะคะใบแรก King of Wands King of Pentacles Four of Pentacles Five of Wands Seven of Pentacles Page of Swords นะคะ ก็สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ถามว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหม คนคนนี้เป็นคนบ้างานเนาะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงออกนะคะ เป็นคนขี้งก เป็นคนชอบเก็บเงินนะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ชีวิตวุ่นวายแต่กับการงานนะคะ แล้วทำอะไรเนี่ยมักจะรอบคอบนะคะ เขาจะ ทำอะไรเนี่ยเขาจะคิดถึงเรื่อง เหตุผลนะคะ ความเหมาะสม แล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะทำอะไรเขาจะทำตามใจตัวเองนะคะ ไม่ชอบให้ใครบังคับ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเข้ามาในชีวิตเขาง่ายๆด้วยคนที่เลือกไพ่กองที่3บอกเลยว่าคุณอาจเจอคนที่แบบ แข็งมากอะเป็นมนุษย์หิน มนุษย์ทึม แล้วก็มนุษย์โลกส่วนตัวสูงมากนะคะ แล้วก็บ้างานอีกต่างหาก แล้วก็ต้องการความมั่นคงในชีวิตอะเขาเองเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักเลย ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคนที่คนนี้ไม่มีความหวาน ไม่มีความโรแมนติก แต่เวลาที่เขารักใครสักคนเนี่ย เขาจะมั่นคงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่หึงหวงด้วย แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกตรงๆอะนะคะ ถามว่า เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหม เขาเป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆก็ได้ในความรู้สึกเขาอะแค่มั่นคงแล้วก็ไม่นอกใจเขาก็พอในกรณีที่คุณเป็นแฟนเขาเนาะเขาไม่ได้เลยอยากรู้สึกว่าอยากใกล้คุณตลอดเวลาเพราะเขามีหลายๆอย่างที่จะต้องทำนะคะแล้วเขาก็เป็นคนเอาแต่ใจตัวเองด้วยแต่วันไหนที่เขาอยากอยู่ใกล้คุณคุณต้องสามารถอยู่ใกล้เขาได้อะคืออันเนี้ยมันเป็นมุมของเขาเนาะ แต่ถ้าแบบเขาก็มีความรู้สึกว่าฉันก็ทำงาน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 หาเงินอะแล้ววันหนึ่งที่ฉันว่างอะเธอก็ต้องว่างให้ฉันสิอาจจะเป็นมนุษย์ที่เอาแต่ใจตัวเองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นมาเปิดไพ่นางฟ้าให้ดีกว่าเนาะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไร Trust ความรักของคุณกับเขาเนี่ยต้องมีความเชื่อใจกันสูงมากนะคะกองเนี้ยเพราะเขาไม่โรแมนติกเลย ไม่พูดไม่แสดงออกไม่มีเวลานะคะสิ่งที่คุณทำได้เนี่ยคือความเชื่อใจกันนะแล้วพยายาม มองโลกในแง่บวกว่าเขาที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาต้องการสร้างอนาคตสร้างให้คุณกับเขาเนี่ยมีอนาคตที่ดีในวันข้างหน้าหรือคิดในแง่มุมก็คือเขาทำแต่งานบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะที่เขาจะได้ไม่ต้องไปสนใจผู้หญิงคนอื่นไม่ได้ไปชอบผู้หญิงคนอื่นนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้คบกันเนี่ย อันนี้สึกหนักเลยคุณต้องหาวิธีหลายๆอย่างเพื่อเอาชนะใจเขาอ่ะมันคนละกรณีกับคุณที่เป็นแฟนกันเนาะถ้าคุณเป็นแฟนกันอ่ะคุณมั่นใจได้เลยค่ะเขาไม่นอกใจคุณแน่นอนแต่ ในกรณีที่คุณยังไม่ได้เป็นอะไรกันเนี่ยกว่าที่คุณจะทลายกำแพงหรือว่าจะจีบคนคนนี้มันบอกเลยนะคะว่ายากมากๆนะคะแต่ถ้าคุณทำให้เขารักได้เนี่ยเขาก็จะรักคุณคนเดียวแล้วมั่นคงมากด้วยนะ ความรักสำหรับไพ่กองเนี้ยต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นจริงๆอ่ะมั่นในความรักมั่นในความแบบรักแท้มั่นในตัวตนของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณชอบจริงๆอะนะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหม เขาเป็นคนที่ไม่ได้อยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลาเขาจะเป็นคนที่ทำงานตลอดถ้าเขาอยากอยู่ใกล้คุณเมื่อไหร่คุณต้องว่างให้เขาอ่ะประมาณนี้ค่ะ เนาะก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทานสแตมให้ด้วยนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเรามาต่อกันที่กองที่4นะคะในหัวข้อที่ว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมนะคะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ นุ่นเปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะเดี๋ยวนุ่นจะเริ่มอ่านไพ่เลยนะคะไพ่ที่คุณได้คือ Queen of Swords Queen of Cups Page of Pentacles Five of Pentacles Five of Cups Two of Wands จากที่เห็นนะคะคุณเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนไหวนะคะเป็นคนจิตใจดีนะคะแต่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะเหมือนเพิ่งรู้สึกชอบกันหรือว่าเคยชอบกันมาแล้วครั้งหนึ่งหรือเคยเดินจากความสัมพันธ์มาแล้วหรืออาจจะ เพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะหรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีเรื่องของคนเก่าๆมีเรื่องของระยะทางด้วยนะคะ ถามว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เดินจากความสัมพันธ์นี้ไปไหมหรือเป็นคนที่ไม่พยายามเข้าใกล้เขาอะค่ะพยายามแบบว่า ไม่อยู่ใกล้เขามากจนเกินไปจนทำให้ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไกลมากๆอะค่ะไกลจนแบบ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใกล้กันอีกไหมหรือว่าถ้าคุณเลิกกันไปแล้วเนี่ย มันเป็นแค่ความคิดถึงอะค่ะมันเป็นพลังงานของความคิดถึงเป็นพลังงานของ ความแบบที่ยังทำใจไม่ได้ยังมีความหลังอยู่แม้นะคะจะแบบตัดขาดกันแล้วก็ตามนะคะ เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมกองเนี้ย เหมือนกับว่าถามว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมเขาก็อยากนะคะแต่มันเป็นความอยากที่อยู่ในใจ ไม่ได้พยายามที่จะทำให้มันออกมาเป็นจริงอะค่ะ เหมือนกับเขารู้ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรือเรื่องราวมันจบไปแล้วนะคะเขาจึงเก็บไว้เรื่องราวทุกอย่างไว้ในใจรวมถึงตัวคุณด้วยก็เช่นกันนะ คุณอาจจะเก็บเรื่องราวไว้ในใจด้วยก็ได้นะคะเพราะความรักความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกว่าต่อให้คุณรักเขามากแค่ไหนต่อให้คุณทุ่มเทมากแค่ไหนมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไม่ได้ไปกันไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้นะคะคุณอาจจะพยายามหรือเคยวิ่งตามแล้วนะคะแต่ตัวเขาเองเนี่ยเหมือนมีเรื่องราวอะไรในใจ หรือยังมีเรื่องราวของคนเก่าๆนะคะหรือเข้าไปยังไงก็ไม่ถึงเขาสักทีอะค่ะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใกล้เหมือนยิ่งห่างเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาตัวเขาก็เช่นกันนะคะเขาเองก็ไม่กล้าเข้าใกล้คุณก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากอยู่ใกล้ๆคุณเพราะว่ายิ่งอยู่แล้วมันคิดถึงเรื่องราวที่แสนเจ็บปวดเนาะบางคนมีเรื่องราวความหลังกันนะคะ ดูไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรเนี่ยค่ะ Description นะคะมันมีการใส่หน้ากากมันมีการเก็บซ่อนความรู้สึกมีการไม่แสดงออกถึงความรู้สึกนะคะมีการแสดงละครการฝืนความรู้สึกนะคะ พยายามที่จะไม่อยู่ใกล้กันมากเกินไปเพราะกลัวความรู้สึกที่มันถูกซ่อนอยู่เนี่ยมันจะแสดงออกมานะคะ ถ้าใกล้กันแล้วมันทุกข์นะคะสู้อยู่ไกลกันซะดีกว่าคุณกับเขาอาจจะคิดแบบนั้นหรือตัวเขาเป็นคนคิดแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะหน่วงๆที่ค่อนข้างที่จะเศร้านะคะ ก็สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณไหมเรามองว่าเขาพยายามที่จะไม่อยู่ใกล้ๆคุณเพราะอยู่ใกล้ๆคุณแล้วเขาคิดถึงเรื่องราวที่เจ็บปวดหรือคิดถึงเรื่องราวความหลังอะที่มันทำให้เขารู้ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่น่าจะไปต่อได้แล้วนะคะ มันไม่น่าจะสามารถแก้ไขอะไรได้แล้วหรือว่าเป็นแบบนี้อยู่ห่างๆกันอย่างเงี้ยมันก็ดีอยู่แล้วนะคะก็น่าจะประมาณนั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำ time stamp ให้นะคะแล้วก็ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้นุ่นไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย